ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมเองนะฮะบาวนี่นี่ อันนี้เพื่อนหายไปไหนเพื่อนบออยู่แล้วจ้ะ สภาพในกลุ่มคือตอนนี้แบบ อย่างเงียบอะ ไม่เป็นไรนะคะเรามาทำคลิปคนเดียวก็ได้ ถึงแม้คนมันจะดูน้อยก็ตามแต่พยายามตัดต่อแบบ ให้ดูสนุกขึ้นละกันนะ ซึ่งรอบแรกเราขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าลืมรองเท้าตอนนี้ไม่ลืมละ ขึ้นไป แผนที่นะคะ แต่ว่า เอยนะคะบอกว่า ให้ไปตามไอเสาเนี่ย เสาเนี่ยแหละ ใน EP ที่แล้วนะคะ เขาบอกให้ไปตามเสาใช่ไหม เราจะระวังไม่เหมือนเราที่แล้วนะ ผมไป2รอบเพื่อให้ชีวิตตัวนี้3ชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่า แบบตายอะไรประมาณนี้โอปป้าทัชชี่อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ไป เมื่อกี้ตอนนั้นผมประมาทเองแล้วครับที่ โอ้ยอะไร เพื่อนมาด้วยนะคะมีเพื่อนด้วย ปวดมือเหมือนกันแล้วเนี่ย เพิ่งจะเริ่มคลิปเองนะปวดมือแล้วเหรอ ประเทศญี่ปุ่นรอเราด้วย Antarctica คือหนาวจริง ติดลบเลยอะ อุ้ยเกือบตก ผมไปกับคุณผู้ชายคนนี้แล้วกันนะ ไปตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหมโอเค อ่ะค่อยๆไป จึ๊บโอเค โอเค โอเคโคเกะ ที่เรามาถึงตรงนี้เราพูดถึงอะไรนะ ไอ้โกดเปปเปอร์อะ ไม่ใช่ขนมนะมาม่า อู้ยเสียวเสียว โอ้ โอเคมีความเก่งอยู่ <laughs> แบบปลากวดเดี๋ยวผมรอคนนี้ก่อนนะ รอให้ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเลยโอเค ขึ้นไปใช่ไหม ไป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  ผมว่ามันต้องนะโอเคก็จะตัดมาได้ มา อันนี้ไปทางไหน ลงไปข้างล่าง ใช่แหละ เนี่ย ด่านนี้แหละที่เราพลาด จะพลาดอีกไหม โอ้โห มีคนตายด้วย โอเค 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 รอด รอด โอเค ขึ้นไป อ้าย เสียวอ่ะ โอ้โห ต้องชิปล็อกก่อน โอเค ไป ขึ้นไป โอเค เดี๋ยวรอเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนตายเหรอ ไม่นะ ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป คนญี่ปุ่น มันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่สนุกนะฮะ เพราะว่าไม่มีเพื่อน เพื่อนหายไปหมดเลย ผมจะพยายามแบบตัดต่อแบบดีๆด้วยกันนะ จะไม่แบบตัดต่อแบบจี๊ดเดียว ก็จะเว้นวรรค แต่ละวันก็จะลงคลิปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะ ไม่ไหวนะ Mountain Vision อย่าบอกนะว่าถึงแล้ว ยัง เดินมาไกลมาก ผมว่าตัดไปตอนที่เจอด่านดีกว่านะ โอเค มันก็มืดแล้วเนาะ ก็มันก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้มันลื่น โอ้โห เอาผมลืมใส่หมวก <laughs> ลืมได้ไงเนี่ย หมวกสำคัญมากนะคะ มัน เอา คนญี่ปุ่นหายไปไหนแล้วล่ะ ผมซื้อสักหน่อยหนึ่ง อ๋อนั่นไงเขาอยู่นั่น ใช่ไหม ใช่แหละ นั่นไงคนญี่ปุ่น แน่นอน 1,000,000%เขาคงรอแล้ว อ๋อ อันนี้ก็เป็นด่านเหมือนกันนะคะไปไปไป โอ้ ไม่ คนญี่ปุ่นไป <laughs> ผมจะเหลือใครเนี่ย คนญี่ปุ่น มี Robux ไหม ผมไม่รู้จะไปทางไหนผิดทางผิดทางผิดทางตามเสาไป ไปทางไหนอ๋อ ลงอีก <laughs> โอ้โห เพื่อนทำไมทิ้งเราอย่างนี้ล่ะ ทำไมทิ้งเราอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ตัดไปตอนที่แบบผ่านตรงนี้แล้วกันนะคะมันนานมาก โอเคมาละ อันนี้ก็แบบมันเป็นด่านเหมือนกันแต่ว่าแบบน่ากลัวว่าจะถึงไหม ถ้าเกิดตายเมื่อไหร่คือจบคลิปแต่อย่าพึ่ง ขอร้องอย่าพึ่งโอเคโอเค โอเค โอเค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 ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเค จะโอเคอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่โอ้โห มีการทำรู ผมระมัดระวังเป็นพิเศษอะไรกัน เพราะไม่อยากตายตอนนี้ ตี 3แล้ว ดูจากเวลาข้างบนนะ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็เป็นโอ้โหใช่ไหม ทางนี้เหรอ <laughs> คงใช่ ไม่ต้องอะ ไปอย่างนี้เลย โอ้ยทุกคน มันเหมือน EP แรกเลยอะที่เราค่อยๆไปอะ ค่อยๆไป โอ้ shit shit ทุกคนครับใครที่อยู่คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่งั้นผมไปไม่ถึงแน่เลย เฮ้ยมันไกลอยู่นะเนี่ย ไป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 ยาวๆเลย เฮ้ยเฮ้ย อะ ลงไปข้างล่างเหรอ บอกเลยฉันเป็น professional ว้าย อือหือ อือหือ โอเค โอ้โห อุตส่าห์ไปตั้งไกล โอเค จบคลิปก็จบคลิปครับผม